โอ้โหวันนี้พามาชมดอกไม้ยามราตรีกับน้าเล็ก วันนี้ก็คือดอกบานเย็นสีเหลือง วันก่อนถ่ายให้ชมนะดอกบานเย็นสีชมพูหรือว่าสีบานเย็นนะนี่เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างๆกันนี่แหละ ใบเขาจะเหมือนกันเลยนะจะต่างกันตรงที่สีดอกนี่แหละนะเนี่ยสวยงามมากๆเลยฮะเนี่ยใบของเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้ ใบสวยฮะนะก็เป็นไม้ที่สามารถเพาะเมล็ดได้นะมาดูดอกกันใกล้ๆฮะดูฮะความสวยงามของเขา เป็นสีเหลืองนะสีเหลืองไม่ได้เข้มมากมายนะแต่ว่ามีสีแบบชมพูแซมนิดนึงนะก็สวยงามฮะสวยงาม